สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2565 นี้นะคะ เป็นพลังงานรวมและนกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว้าว 6 ถ้วยนะคะ อาจจะมีรักต่างวัยนะคะ คุณอาจจะเป็นรักต่างวัยนะ หรือรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากๆนะสำหรับความสัมพันธ์นี้ อยากสร้างครอบครัว รู้สึกผูกพันกันเป็นห่วงเป็นใยเนาะ King of Cups เดทก็เป็นไปได้นะคะ มี2กรณีก็คือเป็นรักต่างวัยนะ จริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากๆ คุณรู้สึกผูกพันกับเขาอย่างบอกไม่ถูก และอีกกรณีหนึ่งก็อาจจะมีคนเก่ากลับมาด้วยนะ ตัวคุณเองก็ยังรักยังแคร์ยังผูกพันกับเขาเช่นกันนะ มีโอกาสค่ะที่คนเก่าจะย้อนกลับมาได้ด้วยนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนค่ะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรอีกคะ The Hangman นะ คุณอาจจะมีการหยุดความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ มีชาวราศีกัน The Magician มีการจบการพังกันไปแล้วก็ได้นะ โดดเด่นก็เป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วนะคะ เนาะ จบกันไปแล้ว แล้วก็อาจจะยังมีการส่องกันอยู่นะ มีการได้เห็นความเคลื่อนไหวนะคะ การผ่านโซเชียลก็ได้นะ ยังเห็นการใช้ชีวิตของกันและกันอยู่นะขอดูค่ะ มีโอกาสนะคะที่จะได้พูดคุยได้ติดต่อสื่อสารกันนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ 1 ดาบ 4 ดาบ คุณอาจจะหยุดพักความสัมพันธ์นี้กันไปแล้วนะ มีชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร 10 ดาบ เจ็บปวดมากๆ คุณอาจจะเกิดอะไรขึ้นบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะ หรือทั้งคู่เลยอะ เจ็บปวดทั้งคู่นะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรคหรือว่ายากนะคะ แล้วก็ได้ยุติความสัมพันธ์กันไปแล้วเนาะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขายังไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาโหยหาคุณน่าดูนะ นกมองว่าเขายังอยากจะสู้ต่อกับความสัมพันธ์นี้นะ การที่เขาหายไปนะ โห เดี๋ยวเสียงเครื่องบิน เสียงเฮลิคอปเตอร์นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คือถ้าคุณมีการหยุดความสัมพันธ์กันไปนกมองว่าเขายังรู้สึกว่ายังไม่จบนะ ความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือนเป็นแค่การพักเบรกความสัมพันธ์นะ เหมือนถอยไปตั้งหลักอะนะคะ ขอดูนะคะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกคะสองไม้นะคุณอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ รอคอยรอเวลานะคะ เขายังอยากที่จะทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้อยู่ ช่วงที่คุณและเขาไม่ได้คุยกันหรือไม่ได้ไปต่อในความสัมพันธ์เขาก็ค่อนข้างที่จะ คิดมากนะคะแล้วก็ดึงตัวเองไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินของเขานะ เขายังรอคอยนะคะที่จะมี การลงทุนในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง นะนกมองว่าเขารอเวลาที่จะกลับมานะคะ เขายังคิดถึงคุณนะคุณอาจจะคุยกับคนทางไกลนะคะหรือคนที่ต่างกันด้วยเวลาก็ได้นะ เขามีข้อความหรือความในใจอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ Queen of Cups ชาวธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนชาวราศีธนู สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือเขายังรอคอยการติดต่อสื่อสารจากคุณอยู่นะเขายังรักและก็คิดถึงคุณอยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้ค่ะ นะเขายังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะว่าความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้นะคุณอาจจะหยุดความสัมพันธ์กันไป ด้วยเหตุใดก็ตามอาจจะด้วยสาเหตุที่ความสัมพันธ์มันยากนะคะเป็นไปไม่ได้หรือมีสถานการณ์ บุคคลอะไรที่สามเข้ามาก็ได้มีผลนะคะทำให้ไปต่อไม่ได้ตอนนี้เขาอยากปรับความเข้าใจนะคะเขายังไม่สามารถที่จะลืมคุณหรือเอาคุณออกจากหัวได้นั่นเองนะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะ เขาจะทำอย่างไรต่อ สามถ้วยเก้าถ้วยค่ะ เขาคิดถึงคุณนะ ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่แต่เขาก็อีโก้สูงนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ฟอร์มเยอะนะคะนิ่งเก่งนะ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้เป็นต่างชาติก็ได้นะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อไปนกมองว่าเขาจะ กลับมาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ นะ คุณและเขาอาจจะมีโอกาสได้เคลียร์ใจกันนะคะเพราะยังไงก็ตามเขาไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวนกขอเก็บก่อนนะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ทิศทางความสัมพันธ์ค่ะ1เหรียญ 6เหรียญ มีโอกาสสูงมากนะคะ ที่คุณและเขาจะได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ยังไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปแน่นอนนะ ยังมีการให้โอกาสกันนะ เขาจะมาขอโอกาสจากคุณนะ The Tower เนาะ คนที่มีประเด็นกับคุณไป จบกันไป พังกันไป กระทันหัน หรือว่ายุติความสัมพันธ์กันนิ่งเงียบกันไปก็ได้นะ ก็มีโอกาสค่ะที่จะได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ ควีนถือเหรียญเขายังไม่ปล่อยคุณไปแน่นอน คุณคือคนที่ มีค่าที่สุดนะคะ คุณคือคนที่อยู่ในใจเขา เขายังไม่ได้ปล่อยคุณไปจากใจนะคะ เขาจะกลับมาทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้เนาะ ตอนนี้เขามีการฝันถึงคุณด้วยนะ เขาโหยหาความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขายังหวงแหนความสัมพันธ์นี้ เขาสับสนไปหมดแล้วนะคะ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น The World ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล เขาคิดแล้วนะคะ ถ้าเขาจะต้องเลือกอะไรบางอย่าง เขาอาจจะต้องเลือกทำในสิ่งที่ ถูกต้องนะคะ แล้วก็เขา รู้สึกว่าคุณคือคนที่ ใช่ที่สุดดีที่สุดนะ เขา จะกลับมานะคะ ชัดเจนกับคุณนะ 2 ดาว ถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่ชัดเจนกับคุณ หรือมีการคบซ้อนใดๆก็ตามนะคะ เขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณค่ะ เขารู้แล้วว่าเขาต้องเลือกนะคะ ต้องตัดสินใจ เขาไปคิดไปทบทวนแล้วนะคะ ว่าเขาต้องการอะไร นะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะคะ ให้กับชาวราศีเมถุนบ้างคะ 5 เหรียญนะคะ The Fool นั่นแหละคุณอาจจะมีเรื่องของระยะทางนะคะ การเริ่มต้นใหม่ การขอโอกาสอีกครั้งในความสัมพันธ์นี้ค่ะ นกมองว่าคุณและเขามีโอกาสนะคะ ที่จะได้ พูดคุยกัน ได้ปรับความเข้าใจกันนะ ทั้งคุณและเขายัง มีความรู้สึกที่โหยหาซึ่งกันและกันอยู่มากมายเลยนะคะ เดวิล ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวราศีมังกรขึ้นมาด้วย ชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุม นกมองว่าเร็วๆนี้แหละนะ เขาคงไม่รอช้านะคะ ต้องทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้แล้วแหละ นั่นก็คือการติดต่อคุณมาเพื่อที่จะ ขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดวิลก็เป็นไปได้ว่านั่นแหละยังไม่ได้ มันยังไม่ได้หมดเวรหมดกรรมต่อกันนะ ยังไงก็คือเหมือนกับ ยังมี พันธะทางใจหรือว่ายังตัดกันไม่ได้อะค่ะเนาะ มันยังยึดติดต่อกันและกันอยู่นะคะสำหรับความรู้สึกระหว่างคุณและเขานะ ก็ไพ่บอกว่าถ้าคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้ คุณให้โอกาสเขาได้นะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกการรับชมรับฟังแล้วก็ทุกคอมเมนต์ดีๆนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันเสมอมาเนาะ ค่ะวันนี้นกขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ